สวัสดีครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับมื้อนี้พามา ยามเขาเอิ้นหยังครับ ตุ่มบ่ครับ เป็นคือมุ้งนะครับซื้อมาครับอันละสี่สิบเก้าบาท ใส่ไปสองหลังครับมาเบิ่งครับ แต่ว่าใส่ในสระปลา ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ มาเบิ่งว่าสิได้หรือเปล่านะครับ มาเบิ่งไม้แรกนะครับ มันก็ลงยากไปจักหน่อย ไม้ที่หนึ่ง ได้กบตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ได้กบ กบครับ สวยๆได้กบหนึ่งตัวเห็นไหมครับ ตัวนี้ได้กบ วางไว้ก่อนครับ เบื้องไม้ที่สองครับตามมาครับ อย่าใส่ปุ๋ยกัน มาดูใกล้ๆครับ ไม้ที่สองนะครับ ตัวนี้ครับ ชิงชิง ชึบ เดี๋ยวประคอหน่อยตัวหนึ่งครับ ปล่อยบ่ ปล่อยเนาะ สิปล่อยนะครับมันได้ตัวปลาขอตัวเดียว ที่แรกตั้งใจเชียวปลา ปลาดุกครับบ่ได้ได้ปลาขอ บ่เอา ปลาขอน้อยหนึ่งตัว นี่ครับ ปลาน้อยตัวหนึ่งปล่อยไป ลงใหม่ เปลี่ยนไม้ดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนมันใส่ทางนี้ด้วยครับ น้ำมันลึกนะครับ โอ้ดู ตรงนั้น มันตะแคงแน่เลยเนี่ยเพราะมันลึกมาก เดี๋ยวพี่ค่อยมาลดหญ้าที่หลังเนาะ มา มามา ดูกบแล้วก็ปิดคลิปเลย ดูกบเสร็จแล้วจะปิดคลิปเลยนะครับ แค่แค่นี้พอละ ไปมาดูกบ เลยกบหนึ่งดูว่ากบปล่อยไหม เฮ้ย นี่ครับได้กบตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปผัดเผ็ดกบ ไม่เอาเดี๋ยวปล่อย ปล่อยได้นะครับ นะครับ ได้กบหนึ่งตัวปล่อยครับ เดี๋ยวจะไป ใส่ไม้ตัวนี้ไว้ใช้จะใช้ข้างบนแหละ เป้าหมายบ่สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมหน่อยด้วยครับกับชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับสวัสดีครับ